ทีมชาติไทยกำลังจะกลับมาสร้างความยิ่งใหญ่อีกครั้งในสนามฟุตบอล เมื่อรายชื่อ สิบเอ็ด นักเตะตัวจริงของทีมชาติไทยหรือที่แฟนบอลรู้จักกันดีในนาม ช้างศึก ถูกเปิดเผยออกมาอย่างเป็นทางการ และทำให้ทั้งประเทศกลับมาคึกคักอีกครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคู่แข่งในแมตช์นี้คือทีมชาติไต้หวัน ซึ่งหลายฝ่ายมองว่าศักยภาพของทีมไทยเหนือกว่าในทุกมิติ ตั้งแต่เกมรุกเกมรับไปจนถึงความพร้อมทางจิตใจและประสบการณ์ในระดับนานาชาติ แถมยังมีปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ที่ถูกนำมาช่วยวิเคราะห์ข้อมูล และฟันธงออกมาอย่างมั่นใจว่าช้างศึกจะถล่มคู่แข่งได้อย่างขาดลอย เรียกได้ว่าเป็นศึกที่ไม่ควรพลาดสำหรับแฟนบอลไทยทั่วประเทศ กระแสความตื่นเต้นเริ่มตั้งแต่รายชื่อผู้เล่นหลุดออกมาครั้งแรกบนโซเชียล มีแฟนบอลหลายล้านคนเข้าไปคอมเมนต์ แสดงความคิดเห็นและตั้งความหวังว่าทีมชุดนี้คือ Dream Team ของจริงการคัดเลือกนักเตะผ่านการวิเคราะห์เชิงลึกโดยทีมงานโค้ชและข้อมูลสถิติจากระบบ เอ ไอ ทำให้แต่ละตำแหน่งถูกเลือกอย่างรอบคอบที่สุด ตั้งแต่ผู้รักษาประตูที่มีความมั่นใจสูง กองหลังที่ยืนตำแหน่งได้แม่นยำ กองกลางที่คุมจังหวะเกมได้เนียนตา และแนวรุกที่เฉียบคมพร้อมยิงถล่มคู่แข่งได้ทุกเมื่อ เมื่อพูดถึงฟุตบอลทีมชาติไทยหลายคนอาจย้อนนึกถึงยุคทองของช้างศึก ที่เคยสร้างความยิ่งใหญ่ในอาเซียนจนไม่มีทีมใดต่อกรได้ การกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการแข่งกับไต้หวันเท่านั้น แต่ยังเป็นการวัดใจวัดพลังและเป็นการประกาศศักดาใหม่ของฟุตบอลไทยบนเวทีเอเชีย ความพร้อมในทุกด้านของทีมนี้ชัดเจนมาก ไม่ว่าจะเป็นฟอร์มการเล่นการวางแผนของโค้ชการประสานงานของนักเตะรวมถึงสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญในการลุยศึกใหญ่ เอ ไอ ได้ประเมินสถิติย้อนหลังของทั้งสองทีม โดยพิจารณาอัตราการครองบอลการจบสกอร์ความแม่นยำในการจ่ายบอลการป้องกันลูกตั้งเตะและแม้กระทั่งสภาพอากาศในวันแข่งขัน ผลวิเคราะห์ชี้ชัดว่าทีมชาติไทยมีโอกาสคว้าชัยมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ไต้หวันถูกคาดการณ์ว่ามีแนวโน้มพ่ายแพ้อย่างหนัก โดยช่องว่างของศักยภาพและประสบการณ์ในการแข่งขันระดับสูง โดยเฉพาะเกมรับของไต้หวันที่ยังไม่แน่นพอในการรับมือกับแนวรุกดุดันของไทย ซึ่งในช่วงหลังได้รับการพัฒนาอย่างมากจากการเล่นในลีกต่างประเทศ โค้ชทีมชาติไทยเองก็มั่นใจในแผนการเล่นที่ออกแบบมาเพื่อการบุกแบบต่อเนื่อง โดยใช้ระบบ สี่ สาม สาม ที่เน้นการเปิดเกมรุกตั้งแต่กลางสนาม นักเตะอย่างธีรศิลป์แดงดายังคงเป็นตัวเก่าที่คอยสร้างความกดดันให้กับแนวรับของคู่แข่ง ในขณะที่รุ่นใหม่อย่างสุภโชคสารชาติและเอกนิษฐ์ปัญญาจะเป็นกำลังหลักในการเจาะแนวรับทางด้านข้าง ความเร็วและความคล่องตัวของพวกเขาถือเป็นอาวุธสำคัญที่ไต้หวันยากจะรับมือได้ จุดแข็งอีกอย่างของทีมชุดนี้คือการผสมผสานระหว่างประสบการณ์และพลังหนุ่ม นักเตะรุ่นพี่ทำหน้าที่เป็นผู้นำในสนาม คอยประคองรุ่นน้องและสร้างแรงบันดาลใจ ในขณะที่นักเตะดาวรุ่งเติมเต็มพลัง ความเร็วและความกล้าในการเล่นฟุตบอลไทยในยุคนี้ไม่ได้พึ่งแค่ความสามารถเฉพาะตัว แต่ยังเน้นระบบการเล่นที่เป็นทีมเวิร์กเต็มรูปแบบ การเคลื่อนที่แบบอัตโนมัติเมื่อได้บอลและไม่มีบอล การสื่อสารในสนามที่ดีขึ้นรวมถึงการปรับแท็กติกระหว่างเกมที่ยืดหยุ่นตามสถานการณ์ อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือการใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ในการวางแผนก่อนแข่งโค้ชและทีมวิเคราะห์ใช้โปรแกรมอัจฉริยะในการจำลองสถานการณ์การแข่งขันกว่า หนึ่งพัน แบบเพื่อหากลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดต่อการเจอกับทีมไต้หวัน เอ ไอ วิเคราะห์ว่าจุดอ่อนของไต้หวันอยู่ที่การป้องกันลูกครอสจากด้านข้างและการเสียสมาธิในช่วง สิบห้า นาทีสุดท้ายของเกมดังนั้นแผนของทีมไทยจึงเน้นการโจมตีทางปีกและเพิ่มแรงกดดันในช่วงท้ายเพื่อฉวยโอกาสทำประตูให้ได้มากที่สุด ขณะเดียวกันแฟนบอลทั่วเอเชียก็เริ่มจับตามองทีมชาติไทยในฐานะหนึ่งในทีมที่มีพัฒนาการเร็วที่สุดในภูมิภาค การที่นักเตะหลายคนได้ไปค้าแข้งในต่างประเทศทั้งในญี่ปุ่น เกาหลีและยุโรปทำให้ทีมมีความเข้าใจเกมระดับสูงมากขึ้น ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อการเล่นในระดับทีมชาติ แม้คู่แข่งอย่างไต้หวันจะพยายามพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ยังไม่สามารถยกระดับเทียบเท่าไทยได้ในตอนนี้ สื่อหลายสำนักในเอเชียรายงานตรงกันว่า หากทีมชาติไทยสามารถเอาชนะได้อย่างขาดลอยตามที่ เอ ไอ ฟันธงไว้จะเป็นสัญญาณสำคัญที่บ่งบอกถึงการกลับมาของยุคทองช้างศึก อีกครั้งผลการแข่งขันในเกมนี้จะไม่ใช่แค่สามแต้มในตารางคะแนน แต่จะเป็นการสร้างขวัญกำลังใจและความเชื่อมั่นให้กับนักเตะและแฟนบอลทั่วประเทศ ในอีกมุมหนึ่งการคาดการณ์ของ เอ ไอ ยังสร้างความกดดันให้กับทีมเพราะเมื่อทุกคนคาดหวังชัยชนะที่ขาดลอย ความผิดพลาดเล็กน้อยอาจกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่ถูกจับตามอง อย่างไรก็ตามโค้ชและนักเตะไทยต่างยืนยันว่าพวกเขาจะไม่ประมาท และจะเล่นอย่างเต็มที่จนกว่าจะได้ชัยชนะจริงในสนาม ไม่ใช่แค่ในตัวเลขของระบบคำนวณ บรรยากาศก่อนการแข่งขันเต็มไปด้วยพลังบวก แฟนบอลหลั่งไหลเข้าสนามตั้งแต่เช้า ธงชาติไทยโบกสะบัดทั่วทุกมุมเสียงเชียร์ดังกึกก้องจนสร้างแรงขับเคลื่อนให้กับทีม นักเตะเองก็ซึมซับพลังนั้นและแสดงออกถึงความมุ่งมั่นในแววตา ทุกคนต่างรู้ดีว่าการลงสนามครั้งนี้ไม่ใช่แค่เกมธรรมดา แต่คือเกียรติศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ เมื่อเสียงนกหวีดเริ่มเกมการครองบอลของทีมไทยเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด จังหวะการผ่านบอลแม่นยำและรวดเร็ว การเคลื่อนที่ของนักเตะประสานกันอย่างลงตัว เอ ไอ ที่วิเคราะห์ไว้ก่อนหน้าแทบจะคาดการณ์ได้ตรงทุกจุด ไต้หวันถูกบีบให้เล่นเกมรับแทบตลอดเวลา และต้องพึ่งลูกสวนกลับที่ไม่ค่อยได้ผลมากนัก นาทีที่ ยี่สิบสาม ทีมชาติไทยได้ประตูแรกจากการยิงของเอกนิษฐ์ ปัญญาหลังจากนั้นความมั่นใจเพิ่มขึ้นอย่างมาก ในครึ่งหลังไทยยังคงบุกต่อเนื่องใช้ความเร็วของปีกและการ support จากกองกลางเพื่อสร้างโอกาสมากมาย ไต้หวันเริ่มล้าและเกมก็เปิดกว้างจนไทยสามารถทำประตูที่ สอง และ สาม ได้ตามลำดับ การเล่นของทีมไทยแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจและความเป็นมืออาชีพที่พัฒนาไปอีกขั้น ความร่วมมือระหว่างนักเตะและโค้ช รวมถึงการใช้เทคโนโลยีช่วยวิเคราะห์ทำให้การเล่นมีความแม่นยำกว่าที่เคย ในช่วงท้ายเกม เอ ไอ ทำนายไว้ว่าไทยจะชนะด้วยสกอร์ สี่ถึงศูนย์ และผลสุดท้ายก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ เมื่อธีรศิลป์ยิงปิดท้ายจากจุดโทษ เสียงเฮลั่นสนามกึกก้องไปทั่วความภาคภูมิใจของคนไทยระเบิดออกมาในช่วงเวลานั้น ทุกคนรู้ดีว่านี่ไม่ใช่เพียงแค่ชัยชนะ แต่คือการประกาศให้โลกเห็นว่าฟุตบอลไทยยังคงมีพลังและศักยภาพที่จะยืนบนเวทีเอเชียได้อย่างสง่างาม หลังจบเกมโค้ชออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเขารู้สึกพอใจมากกับผลงานของลูกทีม และเชื่อว่าหากทีมรักษามาตรฐานนี้ไว้ได้ การไปถึงรอบต่อไปของศึกใหญ่ในเอเชียไม่ใช่เรื่องไกลเกินเอื้อม ขณะเดียวกัน เอ ไอ ที่ใช้วิเคราะห์ก็ได้รับการพูดถึงอย่างกว้างขวาง เพราะผลคาดการณ์ออกมาตรงกับความจริงเกือบทุกประการ นับเป็นก้าวสำคัญขององค์การนำเทคโนโลยีมาผสานเข้ากับวงการกีฬา ชัยชนะครั้งนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนไทยหลายคนที่ฝันอยากเป็นนักฟุตบอล พวกเขาได้เห็นตัวอย่างจากรุ่นพี่ที่ลงสนามด้วยหัวใจและความมุ่งมั่น นี่คือการสร้างแรงผลักดันให้ฟุตบอลไทยเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคง และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่เทคโนโลยีและมนุษย์ร่วมมือกันเพื่อสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยม ในโลกที่ฟุตบอลไม่ได้อาศัยแค่ทักษะ แต่ยังต้องพึ่งข้อมูลและการวิเคราะห์อย่างละเอียด การที่ทีมชาติไทยนำ เอ ไอ เข้ามาใช้ในการวางแผนจึงเป็นสัญญาณบ่งชี้ถึงความทันสมัยและการมองไกลกว่าคู่แข่ง หลายประเทศเริ่มให้ความสนใจในแนวทางนี้ และอาจนำมาปรับใช้ในอนาคตเช่นกัน สุดท้ายนี้แฟนบอลทั่วประเทศต่างเห็นพ้องกันว่า ดรีมทีมชุดนี้คือความหวังใหม่ของวงการฟุตบอลไทย ความลงตัวระหว่างความสามารถประสบการณ์และเทคโนโลยีคือสิ่งที่จะพาช้างศึกเดินหน้าสู่ความสำเร็จในระดับที่สูงกว่าเดิม และไม่แน่ว่าในอนาคตอันใกล้ทีมชาติไทยอาจเป็นหนึ่งในชาติเอเชียที่ได้ไปโลดแล่นในเวทีฟุตบอลโลกตามความฝันของแฟนบอลทั่วประเทศ